สวัสดีนะครับวันนี้ถามมาต่อไปนะครับจะเป็นคำถาม คลิปที่สองแล้วนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็จะมีคำถามนะครับที่ ถามเข้ามานะครับถามเข้ามาก็คือ ในสนามฟุตบอลเนี่ยนะครับจะเห็นว่ามีเส้นขาวใช่ไหมครับท่านผู้ชมจะเห็นเส้นขาวเนี่ยนะครับ เส้นขาวเนี่ยนะครับ หญ้าเทียมเนี่ยสนามบอลหญ้าเทียมหรือว่าหญ้าเทียมเนี่ยทำมาจากอะไรนะครับก็มีคำถามเข้ามานะครับคือจะอธิบายว่า สนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับอ่าดูดูหญ้าก่อนนะครับเดี๋ยวผมพาดูหญ้าหญ้าหญ้าเทียมเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะครับสีเขียวแบบนี้ใช่ไหม ที่เราใช้กันทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็น สลับสีหรือว่าเป็นสีเดียวก็แล้วแต่ในสนามฟุตบอลหญ้าเทียมเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวนะครับ คราวนี้คำถามที่ผมบอกว่า หญ้าเทียมเนี่ยนะครับสีที่ทำเป็นเส้นเนี่ยนะครับเป็นสีอะไรมันจะเป็นสีขาวนะครับเป็นหญ้าเทียมสีขาวที่ทอมานะครับทอมาเหมือน เหมือนอ่าเนี่ยนะครับเหมือนหญ้าสีเขียวนี่แหละนะครับ คือมันก็ไม่สามารถที่จะลบได้นะครับเพราะว่า ผมเข้าใจนะครับว่าลูกค้าเนี่ย กลัวว่ามันจะลบมันจะอะไรถ้าใช้สีทานะครับแต่ถามว่า ใช้สีทาได้ไหมผมบอกได้เลยว่าได้นะครับ ใช้สีทาได้แต่ว่ามันจะหลุดเท่านั้นเองนะครับมันจะหลุดเร็วนะครับแล้วสีที่ใช้เนี่ยนะครับผมแนะนำว่า ให้เป็นสี เขาเรียกว่าสีน้ำภายนอกนะครับมันจะไม่ไม่ไม่ส่งผลต่อ สนามด้วยไม่ส่งผลต่อตัวหญ้าเทียมเองด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทริคเล็กๆนะครับ แล้วตอนนี้นะครับที่เราไปคุยกับลูกค้าที่เปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนหญ้าเทียมใหม่นะครับถึงรอบที่จะเปลี่ยนหญ้าเทียมใหม่เนี่ยนะครับแล้วจะมีเส้นเยอะๆนะครับสมัยก่อนเนี่ยจะใช้เส้นทาเอ่อไม่ใช่ครับเอ่อเป็นเส้นสีเหลืองด้วยสีขาวเพื่อที่จะ แยกสนามนะครับแต่ว่าพื้นที่เดียวกันนะครับแต่ว่าพอใช้ไปนานๆเนี่ยนะครับ ลูกค้าเนี่ยเริ่มมีความรู้สึกแล้วว่า มันพังตรง เส้นเพราะว่ามันมีรอยต่อเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใช้ไม่เยอะมากนะครับณตอนนี้นะครับผมแนะนำว่าถ้าระยะยาวนะระยะสั้นเนี่ยไม่เป็นไรหรอกนะครับแต่ว่าพอใช้ไปนานๆเนี่ยไอ้เส้นเยอะๆเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นรอยฉีกขาดนะครับรอยที่รอยต่อนะครับมันก็จะฉีกขาดเยอะ นะฮะแล้วก็ถ้าเราใช้เขาเรียกว่า ไม่ได้บ่อยมากเนี่ยนะครับก็แนะนำว่า ให้ใช้สีทาภายนอกเนี่ยนะครับ ทาเองเลยนะครับตีตีเส้นเองเลยนะครับเพราะว่าเซฟนะครับในอนาคตที่หญ้าเทียมจะเกิดปัญหานะครับเพราะว่า ต้องมันยังต้องยอมรับว่า ใช้งานไปเยอะๆเนี่ยนะครับหญ้าเทียมเนี่ยมีอาการที่ รอยต่อเนี่ยจะหลุดอยู่แล้วนะครับยิ่งนานมากเท่าไหร่ยิ่งมีปัญหามากเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลดรอยต่อให้มากที่สุดมันจะดีนะครับอันนี้เป็น ประสบการณ์ที่คุยกับลูกค้ามานะครับลูกค้า ทำสนามนะครับแล้วก็ รอยต่อมันเยอะมาก เพราะว่า ลูกค้าเนี่ยนะครับ แบ่งจากสนามสองสนามสนามเดียวเป็นสองสนามนะครับ สนามหลักเนี่ยก็ใช้เส้นสีขาวนะครับ ส่วนสนามรองเนี่ยก็ใช้เส้นสีเหลืองนะครับ ซึ่งนิยมใช้กันมากนะครับ ก็ถามว่าผิดไหมไม่ได้ผิด แต่ถ้าเส้นไหนที่ ไม่ได้ใช้งานบ่อยๆนะครับ เราใช้สีทาก็ได้นะครับ เพื่อที่จะ ลดรอยต่อนะครับ ลดลดความเสียหายในอนาคต อันนี้ก็ เป็นแนวทางนะ อันนี้มาคุยกันเพื่อเป็นแนวทางดีกว่านะครับ ไม่ไม่ได้บอกว่าอะไรดีไม่ดี แต่ว่าที่ประสบการณ์ที่ผ่านมามันเป็นแบบนี้นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคำถามที่ถามเข้ามาก็คือ เส้นขาวเนี่ย เป็นหญ้าที่ ทอมานะครับ หรือ ใช้สีทานะครับ แต่ว่าผมก็ แทรก ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อไปเป็นเขาเรียกว่าให้ลูกค้าเนี่ยนะครับเป็น แนวทางดีกว่านะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวเจอต่อไปคลิปหน้า สวัสดีครับ